สวัสดีครับ แหลมสมิหลาที่ผมมาสัมผัสวันนี้นะครับ ก็ยังคงความมีมนต์ขลังความสวย ของธรรมชาติ ฮะแล้วก็ เป็นทะเล ที่มีโรงแรมอยู่ใกล้ๆนะครับ ท่านใดมาก็สามารถที่จะ มาอยู่จุดนี้แล้วก็มาเช่าโรงแรมพักแล้วก็จะเห็นทะเล ของแหลมสมิหลา ครับ เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือนางเงือก ซึ่ง ประดิษฐ์อยู่ที่นี้มาหลาย สิบปี เพราะว่าผม เกิดมาก็ทราบว่าประดิษฐ์อยู่ที่นี่ ส่วนด้านหลังก็คือเกาะหนูนะครับ ไกลๆโพ้นก็คือเกาะแมว ผมจะซูมภาพเข้ามาให้มันใกล้ชิดนิดนึง นะครับ เกาะหนูเกาะแมว ครับ ส่วนต้นสนก็สูงตระหง่านคู่กับ แหลมสมิหลาแห่งนี้ฮะ ครับ ประชาชนเริ่มทยอยมา ก็ ใครมาก็ ต้องการถ่ายรูปนะครับกับม้า ซึ่งเป็นม้าที่ คอยบริการให้ใคร จะใช้บริการโดยการ ไม่ทราบว่าชั่วโมงเท่าไหร่นะครับ คือโดยมากสาวๆก็จะขึ้นไปแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก ลิบๆไกลๆนู้นท่านก็จะเห็น เรือนะฮะซึ่งเป็นเรือขนาดใหญ่ คือไม่สามารถเข้ามาเทียบฝั่งได้เพราะ จะติด สันทรายนะฮะ เดี๋ยวจะออกมาไม่ได้ก็ต้องจอดอยู่ไกลๆที่เรามองเห็นไกลๆเนาะ สวยงามมาก นานๆมาครั้งนะครับผมยังประทับใจ ผมจะให้ท่านดูบรรยากาศ ท้องทะเลนะฮะช่วงนี้ลมไม่ค่อย แรงนะฮะคลื่น ของทะเลก็ไม่สูงเท่าที่ควร แต่ถ้าลมแรงขึ้นมานี่ก็จะ มีคลื่นที่สูง ครับผม สวัสดีครับ คุณพี่มาจากไหนครับผม
จากนาทวีค่ะ
นาทวีแล้วครับ โอ้โห มาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับแถวๆนู้น ฝนตกดีไหม
ฝนตกทุกวันค่ะ
ฝนตกทุกวันแล้วยางเป็นไงบ้างมีราคาดีไหม
ราคาปรับขึ้นมานิดหน่อย
50เท่าไหร่ครับพี่
50 กว่าแล้ว52 53
โอ้ครับผม ก็ยังดีนะพี่
ค่ะดีกว่าเมื่อก่อน
ผมขึ้นไปทางพิษณุโลก ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเท่าไหร่แน่นะเดี๋ยวพูดออกไปเดี๋ยวก็จะหาว่า นั่งเทียนนะคุณพี่นะ ครับคุณพี่จะมาจากนาทวีมากันสองคนกับคุณพี่ผู้ชาย
<laughs> ค่ะ
โอเค
ลูกพาลูกมาเที่ยว
ไหนลูกฮะไหนลูก
เล่นน้ำอยู่
ไหนตรงไหนกี่คน
คนหนึ่งค่ะ
อ๋อที่เห็นวิ่งอยู่กำลังสนุกพอดี ก็ผมว่าโรงแรมใกล้ๆดีนะคุณพี่นะ ใครมาเช่าโรงแรมก็อยู่ใกล้ทะเล คือเขาจัดสรรปันส่วนได้สวยมาก ฮะ ก็ขอบคุณมากนะครับคุณพี่มาจากนาทวีมากับคุณพี่ผู้ชาย พี่หลวงมาเลยครับตรงนี้
ฮะ
ฝนตกได้โละยางบ้างไหม
ไม่ขายได้ <laughs> คุณต๊อก
เออ แล้ว ทำไม่ได้โละยางนี่ทำอย่างอื่นไหมกับขาขายหรือว่าบันปลือ
ไม่มีตายังยันยัง
โอ้ ตัดยางอย่างเดียว
แต่คือตาแหลกคนจ่า
ลองมาขายของออนไลน์เลยมั้ง
<laughs>
ตามเด็กๆตามปลือ
อืม
ไม่ต้องไปอายไม่รู้ว่าคือว่าคนเรา ตอนเราเกิดมาเราก็อ่านกอไก่กอกาไม่ออกที่ใช่ไหมนะ
ค่ะ
นั่นแหละลองเอานะ
อืม
ไอ้นี่ผมจะไปทำ YouTube นะคุณพี่นะ เพราะว่าต่อจากผมจะลบ แล้ว ก็หน้ามาบ่อยแต่ว่าไม่เคยมาที่รูปแม่นางเงือกสักที่วันนี้มาก็ถือว่ามาพบเดี๋ยวเอานี้ไปฝากครับ ครับขอบคุณมากพี่หลวงนะครับครับครับ
นานๆมาที่กันเบิกโควิดก็มาวันนี้ถึงไม่ได้
ค่ะ <laughs>
ครับครับ
เที่ยว
นาห่วงนะพี่นะ
เนี่ยพอคนต๊อกถึงป่าเด็กมาเที่ยวเลยใช่ไหม
อีกอย่างหนึ่งจุดที่พวกเราป้องกัน แต่ว่ามีอีกพวกหนึ่งที่ไม่ค่อยป้องกัน
เออ
อืม
นะพี่นะแต่ว่าเราก็ไม่ยักเล้ง
ครับ
อืม
นะ ครับขอบคุณมากครับพี่หลวงครับสวัสดีครับผมครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ